หมากับหมาจิ้งจอก มีหมาจำนวนหนึ่งเผอิญพบหนังสิงโตเข้า และพยายามฉีกมันเป็นชิ้นๆ ด้วยคมเขี้ยว บังเอิญหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาพบเห็น พวกมันจึงหัวเราะเยาะเย้ย หากแม้ว่าสิงโตตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่ หมาจิ้งจอกพูด เรื่องคงกลับตาลปัตร มันคงทำให้พวกเจ้ารู้ซึ้งว่ากรงเล็บของมันคมกว่าฟันของพวกเจ้าเพียงใด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การซ้ำเติมคนล้มเป็นเรื่องง่ายและน่าเหยียดหยามอย่างยิ่ง พุทธภาษิต สุขกามานิ ภูตานิโย ทันเทนะ วิหึสติ อัตตโน สุขเมสาโน เปจจะ โสนะละภะเตสุขัง สัตว์ทั้งหลายย่อมต้องการความสุข ผู้ใดแสวงหาสุขเพื่อตน เบียดเบียนเขาด้วยอาชญา ผู้นั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข